สิบสอง ดาบชั้นเลิศที่ถูกเปิดเผยออกมาในเวลานี้แล้วมีดาบอะไรบ้าง ล่าสุดเลยถูกเปิดเผยออกมานั่นก็คือดาบยากุซ่าคะเซนที่ฟูจิโทระนั้นใช้อยู่นั่นเอง เป็นทั้งดาบด้วยเป็นทั้งไม้เท้าของฟูจิโทระด้วย แรกๆก็ดูแล้วไม่ค่อยมีสง่าราศีสักเท่าไหร่นะแต่ไปมาเป็นของโคตรดีกันซะอย่างนั้นนะ ดาบโยรุก็เป็นดาบดำที่ตาเหี่ยวครอบครองอยู่ มุราคุโมกิริสุดยอดอาวุธที่คุณลุงหนวดขาวเคยใช้และครอบครองในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนเอสนั้นก็เป็นชื่อดาบคู่ใจของโรเจอร์นั่นเอง ส่วนโชไดคิเทสึนั้นถูกบอกออกมานานแล้วว่าเป็นหนึ่งใน สิบสอง ดาบชั้นเลิศ แต่ในการ์ตูนนั้นก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าดาบนี้อยู่ในการครอบครองของใครนะ แต่นั่นแหละแฟนๆการ์ตูนก็คาดเดาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่าดาบนี้เนี่ยมันอยู่ในกำมือของใครกันแน่นะ เท่ากับว่าในบรรดา สิบสอง ดาบชั้นเลิศนั้นจะเหลือดาบอีก เจ็ด เล่มเลยนะครับที่ต้องรอการเปิดเผยว่าดาบ เจ็ด เล่มที่เหลือนั้นมีดาบชื่ออะไรบ้างและอยู่ในการครอบครองของใครบ้างครับ คิดว่าก็คงเป็นพวกตัวละครระดับ top ๆนะครับผมที่จะสามารถเอาดาบพวกนี้อยู่ใช้งานดาบพวกนี้ได้ได้ครอบครองดาบพวกนี้นะครับ